ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชินีนาถยังช่วยนะคะ พัฒนาการอำเภอ พร้อมด้วยทีมงานพัฒนาชุมชนนะคะ วันนี้เรามากันที่วัดท่าลาดนะคะ หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าขึ้น มาติดตามประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของรูปพระเจ้าตากสิน พร้อมด้วยทหารคนคนสนิทนะคะ ซึ่งได้มาประดิษฐานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นเป็นการอัญเชิญของ แม่ทัพภาคที่สี่นะคะ ซึ่งมีพิธีการ ยิ่งใหญ่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้ดิฉันก็เดินตามรอยมานะคะ มามาเคารพสักการะนะคะ พระเจ้าตากสิน วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าอาวาสวัดตาลาดนะคะ ท่านพระครูสมุภูดิตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ท่านได้เล่าความเป็นมาหน่อยหนึ่งว่าทำไมถึงได้อัญเชิญรูปพระเจ้าตากสินได้มาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ท่านได้พบกับพระครูสมุภูดิตนะคะ
บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา และ น้อมระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้เป็นวีรกษัตริย์มหาราชที่ได้กู้ชาติกู้แผ่นดิน เนื่องด้วยว่าวัดท่าลาดตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวโยงกับเส้นทางการเดินทัพโบราณ ในยุคสมัยตั้งแต่ กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีมาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อบ้านนามเมืองเดิมนี่เขาเรียกบ้านนี้เมืองนี้ว่าเมืองไทยบุรี มี ตำบล ภายหลังนี่ตั้งตำบลก็คือตำบลท่าขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณที่เรียกว่าเมืองไทยบุรี ยุคก่อนเมืองไทยบุรีก็คือเมืองโมกขลาน แต่เมืองไทยบุรีในสมัยยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมายังเมืองนครศรีธรรมราชตอนที่มารวมบ้านรวมเมืองมาปราบพวกเจ้าพระยานคร ก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่พระองค์เคยเสด็จมา ดูเส้นทางการเดินทัพโบราณและก็มา ดูทรัพยากรที่ ในการพื้นที่ในการเพาะปลูกในการทำนาของบ้านของเมืองนี้ที่จะเป็นกองเสบียงที่จะไว้หล่อเลี้ยงบ้านเมืองยามมีศึกสงครามหรือยามที่อยู่ตามปกติก็ เนื่องด้วยประวัติที่เกี่ยวโยงกับพระองค์ว่าพระองค์เคยเสด็จมาประทับตอนที่เสด็จมา ออยู่ นครอยู่เจ็ดเดือนหรือตามบางประวัติตามบางฉบับก็บอกว่าพระองค์มาประทับอยู่ที่นครเป็นแรมปีเพราะคอยมรสุมที่จะ ให้ลมมรสุมสงบแล้วก็ได้เดินเรือกลับยังกรุงธนบุรีแล้วก็เป็นโอกาสที่พระองค์นี้ได้จัดการเรื่อง ทำสังคายนาพระไตรปิฎกที่สูญหายไปตอนที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง สองพันสามร้อยสิบ แล้วก็ได้ รวบรวมพวกสรรพวิชาความรู้ที่เกี่ยวกับตำราตรุษตำราศาสตร์ขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยาละครร้องละครรำทั้งโขนละครต่างๆนานานี่ก็ได้เป็นที่ รวบรวมในครั้งตอนที่พระองค์มาประทับอยู่ที่นครแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วพระองค์ด้วยพระปรีชาสามารถในทางการทหารและด้วยทรงมีความรอบรู้ในทุกๆศาสตร์พระองค์ก็ทรงสำรวจเส้นทาง ทางโบราณที่เรียกว่าเป็นเมืองท่าสำคัญที่เป็นบ้านที่เป็นท่าขึ้นเป็นทางขึ้นก็มาถึงยัง โบสถ์ร้างกลางป่าที่ชาวบ้านในยุคสมัยนั้นเรียกว่าวัดท่าลาด ก็ทรงประทับ เพื่อที่จะสำรวจแล้วก็ดู ลักษณะภูมิประเทศชัยภูมิของที่นี่ ก็เลยเป็นที่มาว่าสมเด็จพระเจ้าตากท่านเคยเสด็จมาประทับที่วัดท่าลาดตั้งแต่ยุคสมัยที่พระองค์เสด็จมานคร ด้วยเหตุนี้จึงมีการเททองหล่อพระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมด้วยขุนศึกทหารกล้าทั้งสี่นาย ทั้งคนที่หนึ่งคือเจ้าพระยานครพัฒน์ผู้เป็นเจ้าเมืองนครต่อจากพระปลัดหนูและเป็นขุนศึกที่เคยตามเสด็จไปรบเมืองเหนือกับสมเด็จพระเจ้าตาก คนที่สองคือพระยาพิชัยดาบหักซึ่งมีชื่ออยู่ตามตำนานว่าเป็นทหารคู่พระไทยและเป็นทหารที่จงรักภักดีต่อพระองค์สิ้นรัชกาลของพระองค์แล้วก็ยอมที่จะสละชีพเพื่อที่จะไม่เป็นบ่าวสองเจ้าข้าสองนายตามตามที่พงศาวดารเขียนไว้ คนที่สามก็คือพระเชียงเงินคนที่สี่ก็คือหลวงพรหมเสนาทั้งทหารทั้งสี่นายก็จำลองแบบเป็นรูปหล่อทองเหลืองมา มาประดิษฐานอยู่ที่วัดท่าลาด และก็ขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาและมีความเคารพใน พระบาทในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้วยศรัทธาในพระราชกรณียกิจของพระองค์ ก็ขอเชิญชวนมากราบสักการะมาได้ทุกวันด้วย มีสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นเรื่องขัดข้องหมองใจเป็นเรื่องที่ ประกอบชีวิตดำเนินดำเนินวิถีชีวิตแล้วมันขัดข้องก็มาขอพรพระองค์ได้ตามความสะดวกได้ตามความเหมาะสมก็ขอเจริญพร
ก็ ต้องขอ ขอบพระคุณพระครูสมุภูดิตไว้เป็นอย่างสูงนะเจ้าคะและก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะศาสนิกชนนะคะได้มากับกราบสักการะนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินณวัดตาลาดได้นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญชวนพี่น้องลองไปชมดูนะคะว่าที่นี่บริเวณวัดก็น่าเลื่อมใสศรัทธานะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่น้องได้ได้ชมภาพของบริเวณวัดนะคะขอเชิญชวนค่ะ